ในวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเมนูการปรับแต่งผู้ใช้ องค์ประกอบ ตั้งค่าฟังก์ชัน แท็บสินค้าคงคลัง การตั้งค่าวิธีการโหลดข้อมูลค่ะ ซึ่งเป็นการตั้งค่าเงื่อนไขต่างๆ เช่น การรับรู้สินค้า ตามค่าการค้นหา ตามค่าเริ่มต้นหน้าจอ เมื่อมีการโหลดข้อมูลจากเมนูต่างๆ เช่น ใบสั่งขาย ใบขาย ใบส่งสินค้า เป็นต้นค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปที่การตั้งค่า อันดับแรกในส่วนของการตั้งค่าขอบเขตสินค้า จะเป็นการกำหนดเงื่อนไขของการรับรู้รายการสินค้าที่เป็นรายการเดียวกัน เมื่อมีการโหลดข้อมูลเอกสารและการตรวจสอบยอดคงเหลือค่ะ ตัวอย่างเช่น กรณีแรก เราจะเลือกเฉพาะรหัสสินค้าแล้วกดบันทึก เมื่อลองไปสร้างใบขายโดยดึงข้อมูลจากใบสั่งขาย โดยที่สินค้าตอนนี้คือเสื้อเจอร์ซี่ แล้วจะทำการเปลี่ยนชื่อสินค้าเป็นเสื้อแจ็คเก็ต หลังจากบันทึกใบขาย แล้วเมื่อเข้าไปดูที่รายการใบสั่งขาย คลิกดูเอกสารที่เชื่อมโยง จะตรวจสอบได้ว่าถึงแม้จะเปลี่ยนชื่อสินค้า แต่รหัสสินค้าเป็นรหัสเดียวกัน ก็จะถือว่ามีการจัดการนำสินค้าไปสร้างใบขายเรียบร้อยแล้ว และไม่เหลือยอดคงเหลือค้างในรายการใบสั่งขายค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่ตั้งค่าขอบเขตสินค้า โดยติ๊กเลือกชื่อสินค้าด้วย แล้วกดบันทึก เมื่อลองไปสร้างใบขาย โดยดึงข้อมูลจากใบสั่งขาย โดยที่สินค้าตอนนี้คือน้ำดื่มวิตามิน แล้วทำการเปลี่ยนชื่อเป็นน้ำแร่ หลังจากบันทึกใบขาย แล้วเมื่อเข้าไปดูที่รายการใบสั่งขาย คลิกดูเอกสารที่เชื่อมโยง จะตรวจสอบได้ว่าเมื่อมีการเปลี่ยนชื่อสินค้าในใบขายที่แตกต่างจากชื่อสินค้าในใบสั่งขาย ถึงแม้จะเป็นรหัสสินค้าเดียวกัน แต่จะไม่ถือว่ามีการนำสินค้าในใบสั่งขายข้างต้นไปสร้างใบขายแล้ว จึงไม่มีเอกสารใบขายเชื่อมโยง และยอดคงเหลือในใบสั่งขายจะยังคงเหลือเท่าเดิมค่ะ ต่อมาจะเป็นการตั้งค่าการสรุปค่ะ เป็นการตั้งค่าการค้นหาเริ่มต้นเมื่อโหลดข้อมูลจากเอกสารอื่น เช่น หากเลือกเป็นตามบรรทัดแล้วกดบันทึก เมื่อสร้างใบขายโดยดึงจากใบสั่งขายที่มีสินค้าชนิดเดียวกัน ข้อมูลรายการสินค้าก็จะถูกดึงมาป้อนแยกตามบรรทัดค่ะ แต่ถ้าหากเลือกตั้งค่าเป็นตามสินค้า แล้วกดบันทึก เมื่อสร้างใบขายโดยดึงจากใบสั่งขายที่มีสินค้าชนิดเดียวกัน ข้อมูลรายการสินค้าก็จะถูกดึงมาป้อนรวมกันในบรรทัดเดียวค่ะ แต่ถ้าหากเลือกเป็นตามสินค้า ตัวยอดคงเหลือของใบเสนอราคาที่ค้างอยู่ ใบสั่งขายที่ค้างอยู่ และใบสั่งซื้อที่ค้างอยู่ จะไม่ถูกคำนวณค่ะ ส่วนสุดท้ายเป็นการตั้งค่าเงื่อนไขการโหลดข้อมูล เป็นการตั้งค่าหน้าจอเริ่มต้นเมื่อคลิกปุ่มโหลดเอกสารต่างๆ เช่น หากเปลี่ยนการตั้งค่าจากรายการใบสำคัญ เป็นสถานะรายการคงค้าง แล้วกดบันทึก เมื่อไปที่หน้าสร้างใบขาย แล้วคลิกปุ่มโหลดเอกสารอย่างใบสั่งขาย หน้าจอเริ่มต้นที่ปรากฏจะไม่ใช่รายการใบสั่งขาย แต่จะเป็นรายการสถานะใบสั่งขายที่ค้างอยู่ค่ะ และทั้งหมดนี้คือการตั้งค่าวิธีการโหลดข้อมูลต่างๆของระบบ ECOUNT ค่ะ